สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวลึกลับจากอินเดียกันนะคะ เป็นเรื่องสั้นสยองขวัญชื่อเสียงกระดิ่งจากป่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ครับ เกิดขึ้นที่หมู่บ้านคีรานปุระในรัฐหิมาจัลประเทศ
แหล่งข้อมูลของเราก็คือตัวเรื่องเล่าที่ได้รับมาเลย เป้าหมายก็คืออยากจะแกะรอยแก่นของเรื่องนี้ค่ะ ทั้งตำนานท้องถิ่น
ครับ แล้วก็ความขัดแย้งของคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็ความน่ากลัวที่ตามมาโดยเฉพาะธรรมเนียมห้ามเข้าป่าศักดิ์สิทธิ์ในคืนเดือนเพ็ญ
กับเสียงกระดิ่งปริศนานั้นด้วยนะครับ น่าสนใจมาก
เป็นเรื่องที่แบบว่าพาเราไปสำรวจตรงรอยต่อพอดีเลยนะคะ ระหว่างความเชื่อเก่าๆกับโลกยุคใหม่
ใช่ครับ การปะทะกันตรงนี้แหละครับ ที่มักจะทำให้เกิดเรื่องราวที่ทรงพลัง โดยเฉพาะในที่ที่มีตำนานเก่าแก่อย่างป่าศักดิ์สิทธิ์แบบเนี้ย
เรื่องมันเริ่มที่วีรายค่ะ หนุ่มวัย 19 เพิ่งกลับมาจากเมืองใหญ่เลย
ครับ ซึ่งวีรายเนี่ยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เลย คือไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ
ใช่ค่ะ มองว่าความเชื่อของชาวบ้านเป็นเรื่องงมงายไปหมด การกลับมาของเขาก็เลยเหมือนมีกำแพงบางๆ กั้นไว้นิดหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้เป็นการปูพื้นฐานความขัดแย้งที่ดีเลยนะครับ ความไม่เชื่อของวีรายนี่แหละ ที่เป็นเหมือนตัวจุดชนวนเรื่องทั้งหมด
มันไม่ใช่แค่สงสัยนะคะ แต่มันคือการท้าทายเลย
ใช่ครับ ท้าทายความคิดความเชื่อดั้งเดิม
แล้ววิรายได้ยินค่ะ ได้ยินเสียงกระดิ่งเบาๆ ลอยมาจากป่าต้องห้าม
เสียงที่ชาวบ้านเรียกว่า เสียงของท่านแม่เทวีสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เชื่อกันว่าเป็นลางร้ายด้วย
แล้วก็มีเหตุการณ์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงอีก
คืนนั้นเลยค่ะ วีรายเห็นเงาผู้หญิง ใส่ชุดขาว ผมยาวๆ ปิดหน้า อยู่แถวๆวัดร้างท้ายหมู่บ้าน
โห บรรยากาศมาเต็มเลยนะครับ
แล้วคุณยายที่เป็นเหมือนคนทรงของหมู่บ้าน ก็เตือนวิรายนะคะว่า ถ้าเจอเธอ อย่าหันหลังกลับ
คำเตือนคลาสสิกเลยนะครับสำหรับเรื่องแนวนี้
แต่ก็นั่นแหละค่ะ วิรายไม่เชื่อ มองว่าเป็นเรื่องเหลวไหล
แน่นอนครับ ตามสไตล์คนไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์
วันต่อมาเขาก็เลยเข้าป่าไปเลยค่ะ บรรยากาศข้างในนี่คือเย็นยะเยือก แล้วก็เงียบมาก
เงียบจนผิดปกติ
ใช่ค่ะ แต่เสียงกระดิ่งนั่นสิคะ ดังมาจากรอบทิศเลย เหมือนล้อมเขาไว้
สร้างความกดดันทางจิตวิทยาเลยนะครับแบบนี้
จนไปเจอกับวัดร้างค่ะ สภาพคือเก่ามากเถาวัลย์เลื้อยเต็มไปหมด แล้วก็มีรอยเท้าแปลกๆนำเข้าไปข้างใน
รอยเท้า
ค่ะ ไม่ได้บอกว่ารอยเท้าอะไร แต่พอเข้าไปข้างในก็เจอแค่รูปปั้นผู้หญิงไม่มีหน้า
ไม่มีหน้า
ค่ะ ไม่มีหน้าแล้วก็หันหลังให้ประตูอยู่
น่าสนใจมากครับการไม่มีหน้า อาจจะสื่อถึงความไร้ตัวตน หรือรอการเติมเต็ม
แต่แล้วจู่ๆค่ะ ประตูก็ปัง ปิดเองเสียงดังลั่นเลย
เอาแล้ว เริ่มมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ข้างในวัดตอนนั้นคือเงียบสนิทเลยนะคะ แล้วก็มีเสียงกระซิบค่ะ แว่วเข้ามาในหัววิไลเลยว่า หันมาสิ
เสียงกระซิบในหัวนี่น่ากลัวนะครับ มันเหมือนเราหนีไม่ได้
แล้วเสียงกระดิ่งก็ดังถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ เหมือนตามจังหวะหัวใจเลย
บีบคั้นอารมณ์สุด
แล้วรูปปั้นนั่นเหมือนขยับนิดๆทุกครั้งที่เสียงกระดิ่งดัง วีรายรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา
ๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร
ไม่เห็นค่ะ สุดท้ายเขาทนแรงกดดันไม่ไหว ก็เลยหันขวับไปมองรูปปั้น
และสิ่งที่เห็นก็คือ
ใบหน้าของรูปปั้นค่ะ กลายเป็นหน้าแม่ของเขาเอง
โหนี่หนักเลยครับ
แม่เขากำลังร้องไห้ค่ะ แล้วก็พูดว่าลูกไม่ควรมาที่นี่
การใช้หน้าแม่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันความปลอดภัย มาเป็นสิ่งน่ากลัวนี่มันบิดเบือนความรู้สึกอย่างรุนแรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วีรายช็อก หมดสติไปตรงนั้นเลย
ไม่แปลกใจเลยครับ
ฟื้นขึ้นมาอีกทีก็3 วันผ่านไปแล้วค่ะ นอนอยู่ริมป่า
แล้วมีอะไรผิดปกติไหมครับ
มีค่ะที่ข้อเท้าเขา มีรอยเหมือนเคยถูกกระดิ่งเล็กๆ ผูกไว้
เป็นเหมือนสัญลักษณ์หรือตราบาปบางอย่าง
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นค่ะ หมู่บ้านก็เปลี่ยนไปด้วย เสียงกระดิ่งที่เคยดังแค่คืนเดือนเพ็ญกลายเป็นดังทุกคืนเลย
ผลกระทบมันขยายวงกว้างออกไปแล้วสินะครับ
แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มเห็น เงาผู้หญิงไม่มีหน้าเดินตามพวกผู้ชายในหมู่บ้านค่ะ
โหกลายเป็นอาถรรพ์ที่ส่งผลต่อส่วนรวมไปแล้วจากการกระทำของคนคนเดียว
ส่วนตัววีรายเองก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ กลายเป็นคนเงียบขรึมดูหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ป่าอีก
แล้วก็เห็นว่าแขวนกระดิ่งเล็ก ๆ ไว้ที่คอด้วย
ใช่ค่ะ แขวนไว้ตลอดเวลาแล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้ประโยคนึงค่ะว่า เสียงกระดิ่งนั่นมันไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือคำเตือนของสิ่งที่พวกเราลืมเคารพ
คำพูดนี้สรุปแก่นเรื่องได้ดีมากเลยครับ ลืมเคารพคำนี้สำคัญมาก มันอาจจะหมายถึงการลืมรากเหง้า ลืมความยำเกรงต่อธรรมชาติ หรือพลังที่มองไม่เห็น
เสียงกระดิ่งเลยกลายเป็นเหมือนเครื่องเตือนความจำถึงสิ่งที่ถูกละเลยไปนะคะ
ครับ และผลของการละเลยนั้นมันก็น่าสะพรึงกลัวอย่างที่เห็น
เป็นเรื่องที่แสดงการปะทะกันของยุคสมัย ความเชื่อแล้วก็ผลของการท้าทายสิ่งลี้ลับได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ชัดเจนครับ ทั้งพลังของตำนาน ความกลัวที่ฝังลึก และชะตากรรมที่คลุมเครือ แต่น่าขนลุกของวีรายและหมู่บ้าน
แล้วมันก็ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อ ซึ่งเชื่อมกับคำโปรยที่ว่า บางทีสิ่งที่เราเคารพ อาจไม่ได้ต้องการแค่ดอกไม้ธูปเทียน แต่อาจต้องการการจดจำตลอดไป
ใช่ครับ มันชวนให้คิดต่อจริง ๆ ว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกลืมในเรื่องนี้ อาจไม่ใช่แค่ตัวตนของเทพหรือผีตนนั้นอย่างเดียว แต่อาจเป็นความสมดุลบางอย่าง หรือความเคารพ ความยำเกรงต่อสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรา
แล้วการจดจำหรือการระลึกถึงความเชื่อเก่าๆหรือความยำเกรงเหล่านั้น มันยังจำเป็นอยู่ไหมคะในโลกปัจจุบัน
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ